อ่าตามแผนที่นี่นะ นี่เห็นไหม โอเคไหมครับ นะ อ่าเพื่อพบและยึดสิ่งของกากอุตสาหกรรมขยะอิเล็กทรอนิกส์วัตถุอันตรายและเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจใช้ในการกระทำความผิดนะครับที่เราหมายค้นให้พันตำรวจเอกยูกระใสนะครับเป็นผู้กำกับการแล้วก็พันตำรวจตรีปราโชติศรีรวมทั้งเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดพร้อมพวกมีอำนาจค้น ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเมื่อค้นแล้วให้ส่งเอกสารสิ่งผิดกฎหมายหรือบันทึกการตรวจค้นบัญชีสิ่งของถ้ามีไปยังกองบัญชาการจัดการกากอุตสาหกรรมกรมโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อเป็นผู้กล่าวโทษร้องทุกข์ดำเนินคดีตามกฎหมายกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้เป็นหมายค้นนะ เขา
ရိုက်ထားတယ်ဘုန်းတော်မှာအီပိုရိုက်ဖို့လားမသေးဝမ်းမှာ
นับก่อนนับก่อน
หนึ่งสองสาม สองแถวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบยี่สิบคนยี่สิบคนทำเนี่ยยี่สิบคนแล้ว
เอาตู้เป็นผู้ควบคุมแถวตู้เป็นผู้ควบคุมแถว
หนึ่งสอง